เอ๊ะพี่น้องบอสสมัยแตงมายายชมพู่มาอีกแล้ว ปูนี่ปิ๊ปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่ปิ๊ปีอีปีอีปีแซ่บหลายมาซอยข่อยแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายชมพู่มาอีกแล้วพี่น้องกับก๋วยเตี๋ยวถ้วยยักษ์ถ้วยใหญ่เบิ่งเอาพุ่นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือซี่โครงไก่ตีนไก่ลูกชิ้นเนื้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยขอคนกันมาทีนี้อุ้ยสวัสดีพวกเจ้าหรือยังสวัสดีจ้ะพี่น้อง สุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่เบิ่งผัก จักผักหยังเป็นผักหยังผักสดก็มีผักลวกก็มีพี่น้องพี่น้องขอค้นแป๊บหนึ่งพุ่นน่ะ ตีนไก่กับ อัน วุ้นเส้นเนี่ยนี่เส้นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นแม่จ้าก๋วยเตี๋ยวเรือวุ้นเส้นเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำมันเข้มข้นเฮ็ดเองนะนี่ ทำกินเองนักเลงพอบัดนี้ตีนไก่ อันซี่โครงกระดูกไก่บู๊ยพี่น้องไอ้ตีนไก่นี่เปื่อยค่ะ เบิ่งเอา ขอค้นก่อน <laughs> กินน้ำลาย แบบว่า มันเตะปากเตะจมูกมันหอมแม่จ้ามันหอมอีหลีอีหลอมันหอมกระดอกกาแด่พี่น้องเอ้ยเลือดสำนันแจนที่เกาขอซิมกันบัดทีนี้ โอ้ยก่อนอื่นขอซิมก่อนยังไม่ทันได้ซิมเม็ดปรุงเราเรียบร้อย แซ่บปุ่นละ ฝีมือยายชมพู่นี่ เลือดสำนันแตนพุ่นน่ะผักก่อน แต่ว่าผักหยังเป็นผักหยังเด้ อันนี้เป็นผักอัน เพื่อนละผักหยังล่ะผักซี่ผักซี่ผักซี่เดี๋ยวเอาในทั้งนี้ก่อน อันนี้เป็นผักกวางตุ้ง กวางตุ้งลวกนี่ใส่เลยกวางตุ้งลวกแล้วก็อัน มีผักอีหยังก่อนล่ะอัน ผักอัน ใบโหระพานั่นพี่น้อง ใส่มันได้พี่น้องเอ้ยมันน่ะเลิศสมันแต่งใส่มันโหลดใส่แบบงัวแบบคุ้ยเปิบแบบงัวแบบคุ้ยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลือดสมันแต่งเอาให้แบบว่างัวคุ้ยอายเลยเนาะพี่น้องขู่สุกคนนะ กินมันแบบว่า จุจุเลยหิมะหิมะพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องสุขุสุคน อยู่ทางไหนทางไหนกับหิมะพุ่นน่ะ วันนี้เอาผักซี่ใส่น้ำนี่ ผักซี่นี่เห็นไหม ผักเอ้ยผักซี่โรยหน้านี่ นี่โอ้ยเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นบ่เบิ่งเอา <laughs> สกินเลียบ่ล่ะ โอ้ มันละเลิศสมันแตนพี่น้องสุขุสุคนจะเปิดโคกกันมื้อนี้ดื่มโคกนะเธอ อากาศดีออสเตรเลียไม่เว้น อากาศดีไม่ได้3-4 มื้อแล้วพี่น้อง อันตากผ้าอยู่ข้างนอก เต็มอยู่ลมนิดหน่อย อากาศดีค่ะ โอ้ เลิศสมันแตนเลย รีดผ้าแล้วแล้ว อ้อนสดรีดผ้าอยู่อัน ช่อง TikTok ฝากติดตามช่อง TikTok ยายชมนั่นไม่ได้ช่อง TikTok อ่ะ ยายชมพู่แสงจันทร์ชื่อช่อง TikTok ยายชมพู่อ่ะยายชมพู่แสงจันทร์เด้อ บ่แม่นยายชมพู่เด้ยายชมพู่แสงจันทร์พี่น้องเอ้ย ยายชมพู่ซื่อๆบ่แม่นเด้ยายชมพู่แสงจันทร์ ยายชมพู่แสงจันทร์ช่อง TikTok เปิดใหม่ กำลังทำ TikTok ได้ประมาณจริงๆจะจังกับลงคลิปซุมือก็ได้ประมาณ2 เดือนพี่น้องเอ้ยเลิศสมันแจนฝากติดตามเลยเด้อกดเข้าไปเลยเขียนว่าชมพูแสงจันทร์มันก็ขึ้นไปเลยพี่น้องตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่เฮ็ดประมาณเลย2 เดือนเนี่ย2 เดือน อันเฮ็ดคลิปจริงๆจังๆมันเถอะลงคลิปซุมือได้ประมาณ2 เดือนมีผู้ติดตามประมาณ 30,000 กว่าแล้ว ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนจังเลยค่ะอย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ของยายชมพู่ด้วยจ้ะตอนนี้กับมีผู้ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายชมพู่กับประมาณ 30,000 กว่าคนนะจ๊ะเนาะฝากเนื้อฝากโตน้ำเด้อพี่น้องสุขุสุขคนเชียโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันในฝากช่อง YouTube นำช่อง YouTube ชมพู่แสงจันทร์เด้อ YouTube ชมพู่แสงจันทร์ พี่น้องเอ้ยแล้วก็ช่องนี่แหละยายชมพู่เลิศสมันแตนนำช่อง Facebook Page แล้วก็ Facebook Page ยายชมพู่เลิศสมันแตนแล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น Facebook Page ที่กันคือชมพู่พากินพาเที่ยว ยายชมพู่พากินพาเที่ยว เนอะอีกช่องหนึ่งชมพู่แสงจันทร์เพจ เอ้ยมีหลายช่องทางฝากติดตามนำแล้วก็ Facebook ส่วนตัวกับชมพู่แสงจันทร์เด้อฝากติดตามนำนะพี่น้องสุกูสู่ คนสิได้มีคลิปกินสมุกสุรวดตาสวดผู้ใดลดหุ่นกับมาเบิ่งคลิปยายชมพู่ผู้ใดลดความอ้วนกับมาเบิ่งคลิปยายชมพู่ผู้ใดกินข้าวบ่ได้กับมาเบิ่งคลิปยายชมพู่มันได้หลายอย่างได้หลายแบบมีตลกขบขันมีห้องมีไห้มีแบบซีเรียสมีทุกรสพี่น้องเอ้ยเขามาติดตามยายชมพู่ทุกรสพี่น้องเอ้ยมันเลิศสมัยแกงเอากินก่อนเลยสิไม่ได้กินจะเพิ่มดาแผนกดาก็ได้จอบตะชีดาได้สูนั่นน่ะ แซ่บ คนกันมาทีนี้ มันอืดเมื่อเราติดข้าแต่เว้า <laughs> แล้วก็บอกเฝ้ากินย้ายเฝ้ากินโอ้จะให้เว้าเนี่ยเราสู่คนมันมักเว้าเนาะเกิดมาเว้าคักๆเนี่ยเกิดมาเว้าเราก็เกิดมากินไปหน่อย มันเลิศสมันแตนพนโอ้ยกินแบบอลังการงานสร้าง นี่แหละคือยายชมพู่เลิศสมันแตนเอามันปานนี่ล่ะมันจังเลิศสมันแตนสมซื่อพี่น้องสุขุสุคนเบิ่ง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 พุ่นน่ะ โอ้เส้นมีพี่น้อง เส้นมีรีดผ้าแล้ววันนี้อันพ่อใหญ่พาไปขี่รถเล่นทีนี้พ่อใหญ่พาไปขี่รถเล่น ไปขี่รถเล่นกินลมชมวิวมากลับมาจากขี่รถเล่นก็หิวข้าวซะแล้วบัดนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันไปย่างพุ่นน่ะเสียงลมอ่ะ ซักผ้าตากผ้าเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยรีดผ้ามันก็แล้วคือว่านั่นน่ะเอาพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้น้ำมันไม่ใช่เลย <laughs> น้ำมันไม่ใช่ละสู <laughs> พุ่นน่ะ นี่แต่เส้นยังวะก็ยังว่าก็ยังว่า เอาพัฒนีสิสวบแล้วพัฒนีมาสวบน้ำกันพี่น้องเอ้ย สุขุสุคน สวบ ยายชมพู่สิพาสวบเด้มันนี่มันเรียกว่ามันอีสานพาสวบเด้ยายชมพู่พาสวบ พี่น้อง มีแองต้องยาวอยู่ขี้กระตึกตายมัด ตายแล้วแมวว่าขี้กระตึกอ่ะมันหลายคนพี่น้องเอ้ย แฟนกันบอกยายกินยังไงไม่อ้วนมาสั่นน่ะบ่อ้วนแล้วขี้กระตึกมันกินเหมือนเราพี่น้องเอ้ยกินลงกับขี้กระตึกยากไปกินเหมือนไหม ว่าที่นี่ ที่สูบเสียงก่อน เข้าตา อะไรหลังเลย เลยมันแต่นี้ก่อนเอา แซ่บ ลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นเนื้อ กวางตุ้ง จะพอจะแม่ แล้วทั้งอะไรน่ะ